ครับกำลังช่วยกันลงตู้นะครับแก้เชือกนะครับ ทีมงาน ก็จะได้กลับเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
รู้ไอ้อะไรเกเอ็นกลางวะเนี่ยมั้ง
ก็ขอลงของ แคมหนึ่งนะครับ สวัสดีครับช่องสง่าตู้ปลาเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาส่งตู้ฝาขานะครับอยู่ระยอง นะครับ ก็มาสองคันด้วยกันนะครับมาถึงจุดหมายแล้ว นะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงแล้วครับ ผมเองก็อยู่บอวินนะครับบอวินชลบุรี นะครับ ก็มาสองคัน เทียบจอดรถเรียบร้อยแล้ว นี่กำลังเปิดโกดัง ลงของนะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ